โอ้ทำไมเขาไว้กล้องไกลแท้ นี่เราก็บรรยากาศ อ๋อ นี่นะ ครั้งแรกครับ ที่เขา ร้องเพลงนะครับ ยายสายายสา โอ้วันนี้ได้มาเจอ นะครับ ได้มาถ่ายรูป ตำนานรักยายสา รอสามีกลับอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ให้คนเข้าไปใกล้
อ๋อ
ทุกคนผีอ่ะ
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
เบื้องรัก
ใกล้แล้วครับใกล้อยู่
แล้วแล้วแล้วแกเสียอยู่ตรงนี้เลยเหรอ แกนั่งรอจนแกเสียเลย
อู้ขนลุกเลยอ่ะ
กำลังงานอยู่มันไปหรือเปล่า เห็นว่าล่ะสิได้บอกเขา แล้วก็จะเอาของมาให้เฮ็ดไหม
อู้ ไม่กล้าขึ้นไปเลย นี่เป็นตำนานจริงๆครับเรื่องจริง นี่ได้มาเจอคุณยายครับ รูปปั้นแบบ โอ้ยังเหมือนเลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร พี่ดูนี่
ฮะ
น้ำ
ทำไม
นี่แบบลึก อ๋อมะนาวใช่ไหม
ลึกเลยนะตรงนี้
ใช่
อู้ ทำไมลึกจังอ่ะ
มันเป็นเอามาไหม ยินยินปีนกับเขา
โอ้ นี่เขามาเทพื้นใช่ไหม
ใช่ครับ
มีไฟไหม
เมื่อก่อนมันเป็น เป็นเหมือนร้านอาหาร
ตรงนี้นะ
ใช่
โอ้ อู้ใครมากลางคืนนี่ ไม่ต้องสืบอ่ะ
โหลนนะ
ฮะ
วิ่งเลยผม
วิ่งเลยเหรอ แต่ไม่เป็นไรหรอกวะ ยายแกก็อยู่ตรงนี้แหละ
กองกอง กองกองไม่เนี่ยมันอยู่ ผมต้องทำได้อะไรอย่างเดียวเลยผม
สองกอง สองกอง
กำลังตี
ไม่เคยเห็นร้องสักแอะ
ไม่รู้
นี่
เดี๋ยวไป
<laughs> หน้าเหมือนยายสาเลย
เลย
ต่อไปเป็นตำนานยายจ๋า
เป็นตำนานยายจ๋า
มาไล่ผัวที่สมิลาอันนี้สมิลาไหม
ไม่ใช่ครับสมิลาอยู่สงขลา
อ๋อ
สงขลาไอ้นี่อะไรนะ
ไอ้นี่อ่าวนาง
อ่าวนาง
อ่าวพระนาง
ที่เขาแต่งเพลงคือยาย ยายคนนี้ใช่ไหม
ใช่
เพลงอะไร
เพลง
อ๋อ
ยายจ๋า
เดี๋ยวดูตะดมเจียว ถึงเชื่อก็คือมาถึง
เขาก็ดูนะเพลงไง ซานโนเพลงไงใช่ใช่ใช่
ดาวดาวดาวในสรอยยังไงเมื่อวาน
เพลงในโคตรคืออ่ะ
เอา
เดาเดาเดาลาเดาลาเดาลาเดา
ดาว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 ลาดาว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 
ลงติ๊กต็อกที่เนาะ
เฮ้ยเม็ดโลน
มีคนแชร์อยู่เด้
ไม่เอาบ่ โอ้ยทำไมมันปวดหัววุ่นวาย เรา
ไม่อิ่มไหมพี่
มันหลายอย่างครับ อู้ ไอ้นี่เขาเรียกเกาะอะไรนี่
ไอ้นี่อ่าวพะนางเลยที่ตรงนี้แล้วก็อ่าวไร่เล
โอ้ เอาอะไรดี
ใช่ที่ที่จบจบมาอยู่ จบมาสูบกัญชาอยู่นี่
อืม ไอ้นี่เกาะอะไรนี่นี่เกาะไก่หรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เมื่อวานเราไปลงเรือตรงไหน
ลงเรือเนี่ย นี่ครับ
นู่นใช่ไหม
ครับเนี่ยแล้วก็ฝั่งฝั่งบ้านผมก็เลยเกาะวันไปอ่ะ
เลยเกาะนี่ไป
ใช่
นี่ไงที่เราลงเรือเมื่อวาน
จักรจันทร์
ไหนครับ
นะ
ไม่ไม่ห่วง
รู้จักไหมเคยกินไหม
ที่เป็นเป็นแมลงไม่
โคตรอร่อยเลย
นี่เกาะไก่
เป็นแมลงพัด
เฮ้ยอย่างนั้นมันธรรมดาไปนี่อร่อย
มันเหมือนไก่ยังไงอะ
มันต้องดูแต่ฝั่งนู้นครับมันเป็นเหมือนหัวไก่อยู่
เนี่ยแค่เขียวเมื่อวานไม่ได้สังเกตมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เหรอ
เราเข้าไม่ได้เพราะว่าวันพายุเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนไก่เลย
เกาะไก่
โอ้
ฝั่งนู้นใช่ไหมที่เราขี่มาฝั่งนี้สิ
ตรงนี้ก็ก็ขายของเนี่ยพี่
ฮะ
เขาขายของเนี่ย
อ๋อ แล้วที่เราต้องเดินอ้อมเนี่ยเพราะพื้นที่ส่วน
ใช่ตรงนี้หน้าโรงแรมของกระบี่รีสอร์ท
มันก็น่าเกลียดเนาะ
ใช่
มันเหมือนว่าคุณมาปิดธรรมชาติ
ใช่ใช่ ทำเป็นส่วนตัวเลยเนาะ
นั่นแหละ
โน
ที่จริงคุณน่าจะมีน้ำใจใช่ไหมให้เราผ่านมาดูบ้าง
นี่ไงโรง โรงแรมนี้ก็นานแล้ว ว่ากันเลย
ไปน้ำไป
ใต้น้ำ
เออน้ำไป
ใช่ขายน้ำ
ยายแกบอกว่าขายน้ำ
แล้วแกเอามายังไง
แล้วก็ข้ามนี่แหละมา ดูอะปกติน่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวได้เนาะ
ไม่ตรงนี้เมื่อก่อนเขาเดินเข้าทางนี้มันใกล้
นั่นแหละ แล้วทำไมมันห้ามเฉพาะลูกค้าโรงแรมมันน่าเกลียดเลย
พ่อแม่เดินนะข้างบน
เขาไม่ให้เดิน
ทำลายระบบนิเวศ อะไรอย่างใหญ่สารเนี่ย มาจะให้รู้ คนไปเยอะ ข้างหน้ามันยื่นออกไปในทะเล
โอ้ดูอะกั้นหมดเลย
ทำงานศิลปะอะไรไม่รู้
กั้นหมดเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยดู ให้แต่พนักงานโรงแรมเท่านั้น คนอื่นนี่เดินไม่ได้
ไอ้ยาไทยที่ให้จ๋าหน่อย
โอ้ไร้สาระ
นั่งเอียว
ไหนมีอะไรสาระอย่างนี้เลย
เอาไปไปยืนทางนี้เขาจะโปรยดอกไม้เนี่ย นับนับเด้อหนึ่งสองสาม
เอา บ่ได้ดอก นี่ก็ให้เดินลง เดี๋ยวโดนรปภว่าดิ เขาไม่ให้หยาข้างบน
หยาแท้ไปเลย
เฮ้ย ใครเดินข้างล่าง
เพราะว่าเราไม่ใช่ลูกค้าโรงแรมเขา
อืม อู้ถ้ามาเล่นน้ำตรงนี้ไม่คือหรอก ดูอะ
อะไรนะพื้นที่ได้อะไร
ถ้าเช่าโรงแรมนี้แล้วก็มาเล่นน้ำตรงนี้ มันน้ำไม่สะอาด ให้แต่เฉพาะ คนโรงแรมเท่านั้น สรก็ไปเดินเออระเหยอยู่ข้างบน นี่ก็กว่าจะเดินไปถึงโน้นนู่น เดินออกกำลังกายนะครับ เราเดินออกกำลังกาย นี่ถือน้ำไปไหนนี่น้ำแข็ง ไม่มีทางลง นี่เขาเอาไปไหนนี่ ขึ้นเรือป่ะ
ที่สนามงานนี้
ที่ดีนะ
เออน้ำไหม
นั่งไปลุ้นไปจะรอดไหมพวกเรา
ขี้เหร่ มาไม่ขี่สะพานเหรอ โอ้ เวียนหัวเมาทะเลแล้วจะได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วเก้าโมง ได้ขึ้นเครื่อง ที่นี่เขาฮิตรังนกเนาะ
ที่ที่ไปไปดูหลังนกไปยัง
ไปดูแล้ว
เรียนไม่เยอะเลย
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวมา ว่ากันใหม่นะครับโอเคครับสวัสดีครับ